เสร็จแล้วชีวิตเราก็เดินไปตามวิธีของกฎของกรรม ดีบ้างชั่วบ้าง นะร้ายบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง เพราะอะไร เราถูกมารครอบงำถูกมารครอบงำมาร5ประการครอบงำเรา 1อภิสังขารมาร 2เทวปุตตมาร นะ 3สังขารมาร 4มัจจุมาร 5เทวปุตตมาร เราไม่รู้จัก ถ้าเราไม่ใช้จิตเข้าไปวิเคราะห์จริงๆเนี่ยจะไม่รู้จักมารทั้ง5ประการเนี่ย ศึกษาแต่ นะเฮียนมามารทั้ง5ประการในเฮียนมาครูบาอาจารย์ก็สอนมาแต่ไม่รู้จักตัวจริงของมันคืออย่าง เราเข้าใจว่าอย่างที่เราเฮียนในตำราก็พญาวิศวดีมารเนาะ อันนั้นถือว่าเป็นมารใหญ่ที่ผจญพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมียมารยันย่อยอีกนางตัณหานางหอตี นะนางราคะ อันนั้นเป็นปุคลาธิฐาน แต่ถ้าเรามาพิจารณาจริงๆเนี่ย มันเป็นกิเลสมาร พระเจ้าไปอยู่บนดอยก็ไปเจอกิเลสมารมันมาล่อ ให้อยู่หน้ากุฏิไล่อย่างไรก็บ่ไปไล่อย่างไรก็บ่ไปด่ามันก็บ่ไปว่ะ มันเป็นอย่างนั้น เรามาคือกรรมครูบาอาจารย์ว่า ไปอยู่ป่าอยู่ดอยระวังเจองัวเขาอ่อนเนอ <laughs> เป็นที่เตือนใจถ้าจะมาแล้วเว้ยงัวเขาอ่อนเนี่ย <laughs> ก็ผจญสู้มาได้สักระยะหนึ่งมาเข้าปีที่3ที่อยู่บนดอยตุง ก็เจออันนี้มาพอสมควร ถึงมันมาล่อเฮาถึงเราวิ่งไปหามัน มันมีถึง2เรื่อง มันวิ่งมาล่อเฮาเอาหูเฮารู้จักมัน นะ วิ่งมาล่อเฮาเอาอันนี้มันจะเอากูยุ่งแล้วเว้ยก็ด่าไล่มันมั่งด่ามันมั่งแต่ไอตอนที่เราวิ่งไปหามันนี่อันนี้บอกกูอะ ไปกุมข้าว มันมีบ้านอยู่บ้านหนึ่ง ใส่บาตรตึงวัน เป็นจีนห่อ แม่มันเป็นคนจังหวัดตากก็แม่คือเป็นคนไทยนะพ่อก็เป็นจีนห่อ ลูกมันก็กึ่งเจ๊กกึ่งไทย <laughs> เอาเวลาเอาไปกลุ่มข้าวที่หน้าบ้านมายืนที่หน้าร้านค้ามันก็ให้น้องๆมาใส่ แต่มันยืนแอบมองเฮาอยู่ที่ประตูฮะ <laughs> เอาแล้ว ตาไปเจอเขาแล้ว รู้จักควบคุมจากอินทรีย์ ยุ่งละเริ่มยุ่งละเอ๊ะอีนี่มาแอบมองกูเว้ย เอาละขึ้นไปอยู่บนดอยไปฉันคงฉันข้าวอย่างเงี้ยพอนั่งกรรมฐานมาละลอยมาแล้ว เอ้าอยากจะฮู้มันนะอย่างของแต่หรือของปะแต่ เล่นกสิณ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลสมารเนาะท่าน มันผ่านมาเป็นทุกเจ้านี่ผ่านมาหลายอย่าง นะ เข้าปีที่2เข้าปีที่3มันก็จะมีอาการคล้ายๆอย่างอันอยู่จนเต้าถึงวันเนี่ย บอกฮู้นะมันเป็นอะไรอย่างเนาะเอาขึ้นไปถึงวันเนี่ยใจมันจะแมบไปหามัน ไอ้นี่ยังอยู่ก่อน แต่มันเหมือนจะขึ้นไปเตือมันเหมือนจะขึ้นไปเตือ มันก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่แต่เฮาก็มาไปอะไรกับมันอ่ะ ก็ถามไถ่มันธรรมดาธรรมดาถามถึงพ่อถึงแม่มันพ่อมันก็ตายแล้วแต่แม่มันยังอยู่ ก็นี่พูดถึงว่า กิเลสนี่เป็นเรื่องสำคัญกิเลสมารเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากกิเลสมารแล้ว อภิสังขารมาร ใจของเราที่มัน ไปในอดีต กึดไปในอดีตใจที่มันกึดไปในอนาคต อดีตเคยมีอย่างอย่างเก็บเอามาใส่เอามากึด เวลานั่งจะ อบรมจิตอบรมใจจะนั่งภาวนา อดีตมันเข้ามา เคยฝึกมโนแล้วมันไปอย่างนั้นเป็นอันนั้นเป็นอันนั้นมันบางทีเข้ามาหลอกหลอนใจเราเป็นบางลาบางลาบางคนก็เคยเห็นภพเก่าเคยเป็นเจ้าเป็นอยู่ในหัวในวัง เป็นกษัตริย์มันก็เอาสิ่งนั้นมาติดอยู่ในจิตในใจหลงตัวหลงตนไป ไปมาได้ มันเจริญ นะไปแล้วติดมีลูกศิษย์อาตมาเคยเป็นลักษณะเนี่ยติด แล้วก็ยังบ่ค่อยก้าวหน้าแต่ใด นะ นี่ก็เรื่องของ อภิสังขารมาร มัจจุมาร คือความตาย อันนี้ก็เรื่องสำคัญ ไปอยู่ที่ไหนครับกระทบกระทั่งกับความตายนี่เป็นเรื่องสำคัญ นะ ไปอยู่ที่ป่าช้าที่จังหวัดลพบุรี นอนหน้าเตาเผานะ นอนที่สวนหน้าไฟ เตาที่เผาก็เป็นเตาก่อนะห่างกันประมาณสัก บ่ถึง20 เมตรนะ10 กว่าเมตรประมาณนั้นเนาะ ก็ไปนอนอยู่ที่หั่นนะ รอบๆแวดๆมันก็เป็นหลุมฝังศพ เพราะหมู่บ้านนี้เป็นเจ้าลาวที่ ถูกกวาดต้อนมาสมัยสงคราม รัชกาลที่1 เป็นชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย แล้วก็สืบกันมาถึงปัจจุบันเนี่ยการทำศพของบ้านนี้ก็คือเอาศพฝัง ตายก็เอาศพฝังฝังไปเมินพอสมควรเนี่ยจนกว่าจะ มีความพร้อมในญาติกามีความพร้อมในปัจจัยก็จะ ขุดเอาขึ้นมาเผา ไม่ใช่เผาเลยนะ ทีนี้ไปนอนที่นั่นก็ มันก็แวดตัวเขามันก็มีแต่หลุมฝังศพว่านั่นเนาะ ก็คิดว่าดีอยู่แล้วไปปฏิบัติอยู่ที่นั่น ก็ทรงจิตได้พอสมควร นะเพราะว่าไอ้การอยู่กับป่าช้าเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยต้องคอยควบคุมอยู่เสมอๆไม่ให้ความกลัวเข้ามาครอบงำไม่ให้ความกลัวเข้ามาก็ฝึกจนจิตมันกล้าพอสมควรน่ะที่คิดอยู่กับผีก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเห็นผีมาตั้งแต่ผียังเป็นคนอยู่ทั้งเป็นผีเละ เป็นกอง ขี้อยากขี้เยื่อว่านั่นเนาะ ก็หันมาทุกสภาพในสนามรบ ก็จนจิตแก่งพอสมควรนะเรื่องผีเรื่องสางก็ไม่ได้สนใจในความกลัวเรื่องผี แต่มีเวลาหนึ่งก็ อยู่ๆนอนหลับ ดึกๆขึ้นมาประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วหลับไปได้สักระยะหนึ่งอ่ะ มันปรากฏเสียงดังบนหลังคา หลังคาเป็นหลังคาสังกะสี มันดังก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา เดือนก็เดือนมืดมองอย่างก็บาหันน่ะมองเหนือมองใต้กับมาหันอย่างสักอย่างก็คิดว่ามันดังเพราะเหตุผลอะไรอย่าง คิดไปหาตึงสัตว์ ว่าแมวมันจะขึ้นไปมันเกาไม้กับวิทลงมาบนหลังคานะมันไม่มาใจอ่ะแมวเสียงมันมาดังขนาดนั้น คิดว่ากิ่งไม้มันหักตกใส่หลังคาสังกะสี ก็มาใจเกาบตันกิ่งมันก็เหนียวหมดหัก กึดไปกึดมาหาตังออกมาได้หาเหตุผลไม่ได้คนคิงลุก <laughs> คนคิงลุกเกิดความกลัวขึ้นมา อันนี้คือความกลัว คือมัจจุมาร กลัวก็ไปตั้งจิตขึ้นมาภาวนาอย่างครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีท่านสอนถ้ามีความกลัวเกิดขึ้นก็ภาวนานึกถึงพุทธานุสติ ถ้าพุทธานุสติกับภาวนาแล้วอ่ะมันก็ยังขนคิงลุกอยู่ยังหนาวอยู่ยังสั่นสะท้านอยู่ นะ ผ้าสังฆาตินี่ คลี่ออกมาห่มมันหนาวจัดจนขนาดว่าอากาศธรรมดาก็กลายเป็นหนาวขึ้นมาได้ ห่มที่แรกก็ห่มธรรมดาเอาเข้ามายังสั่นอยู่ ทีนี้อุ้มขลุ่มหมดแล้ว <laughs> ปิดหน้าปิดตาหมดมันกลัว <laughs> นั่งสั่นอยู่นั่นนะก็ภาวนา พุทธังกันแล้วธัมมังกันแล้ว มันก็ยังกลัวอยู่ ครูบาอาจารย์ก็สอนว่าถ้าความกลัวเกิดขึ้นในใจอะให้รำลึกถึงคุณพระพุทธ พระพุทธไม่ถาคุณพระพุทธภาวนาคุณพระพุทธไม่หายก็ให้รำลึกถึงคุณพระธรรม คุณพระธรรมไม่หายก็ให้นึกถึงคุณพระสงฆ์มันไปลงที่คุณพระสงฆ์ พอรำลึกถึงคุณพระสงฆ์มาหู้มันจิตมันหายไปตรงไหน <laughs> หายไปเฉยๆจิตหายไปแบบบ่ฮู้คิง พอรู้สึกตัวขึ้นมาแห่งกรรม จิตเริ่มถอน พอจิตเริ่มถอนก็ เริ่มมีความรู้สึก ย้อนไปในอดีต ย้อนอดีตว่าเกิดเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้น มีความ รู้ขึ้นในจิตในใจ แล้วเกิดอาการอย่างนั้นเกิดอาการอย่างนั้นเกิดอาการอย่างนั้นก่อนจะเป็นอย่างนั้น ถึงที่สุดแล้ว มันมีปุจฉาวิปัสสนาอยู่ในใจ ถาม ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไร กลัว แล้วก็ถามว่ากลัวกลัวอะไร กลัวตาย <laughs> ใจ อีกตัวหนึ่งก็ตอบว่ากลัวตายไอ้ใจอีกหนึ่งก็ถามว่าอ้าวแล้วตายแล้วมันพ้นก่อน ไอ้ใจที่สองตอบว่ามันมาพ้นเนี่ย มารู้จักคำว่าปัญญามันเกิดขึ้นอย่างไร มารู้จักตรงเนี้ย เพราะว่ามันตอบว่ามันบ่พ้นเนี่ยมาฮู้อันอย่างมันหายไปหมดน่ะไอ้ความรู้สึกที่มัน มีแต่เมื่อต้นมาจนทั้งมาจิตมันสงบขึ้นมาจนฟื้นขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเหตุการณ์นั้นมาเกิดขึ้น มันถูกสลัดทิ้งไปหมด จิตเบาจิตโล่ง มันเข้าใจกันสมาธิในระดับนี้มันเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นก็เลยเข้าใจคำว่า มัจจุมาร มัจจุมารก็คือความกลัวที่เรากลัวกันโดยธรรมชาติเนี่ยมนุษย์เรากลัวความตายกัน เรากลัวความตายกัน ที่เราดำรงชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันฝืนสิ่งที่เป็นธรรมชาติเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นมาแล้วก็ฝืนธรรมชาติ เพราะบ่อยากตายรักษาให้มันหาย แต่ว่าเป็นการฝืนกฎกรรม นะเป็นการฝืนกฎกรรมคือถ้ากฎกรรมมันมีถ้ามันจะหายมันก็คือหายถ้ามันมาหายก็คือบ่หายอันนี้หลวงพ่อศรีดำนั้นกล่าวว่าอย่างนั้นนะ กรรมบางสิ่งบางอย่างรักษา ก็บ่หาย บ่รักษามันอาจจะหายได้ กรรมบางสิ่งบางอย่าง รักษาก็บ่หายบ่ต้องรักษามันก็หายนี่มันเป็นเรื่องของกรรม นะพอมาเข้าใจตรงนี้ว่าคนเฮานี่มันฝืนกฎของกรรม ก็เพราะว่ามันกลัวความตายนั่นเอง แล้วเวลาความตายเข้ามาสู่ใจเวลาเรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันมาลง จนกว่าเราจะข้ามพ้นใน ความกลัวนั้นไม่ได้จิตมันจะลงเมื่อใดอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์เองนะ เอามาพูดถึงมารเห็นตัวหนึ่งเทวบุตรมาร เทวบุตรมารนี่มันมีหลายประเภท เป็นเทวเทวดาก็มี นะเป็นคนก็มี อย่างสมัยพุทธกาลเนี่ย พระ สารีบุตร ท่านมีเทวบุตรมารคือบิดาและมารดา ไม่ยอม ให้ท่านไปบวช นะเทวบุตรมาร นะพระสารีบุตรแม้ทั้งลูกหลานก็ไม่ยอมให้ไปบวช ไปบวชจะหมดละตึงพี่ตึงพระสารีบุตรตึงน้องตึงอย่างไปหมดทั้งตระกูลไป หนีไปบวชกันหมด นั่นน่ะเพราะว่า พ่อแม่ไม่อยากให้บวชนะ พ่อแม่อยากให้บวชก็ถึงว่าบุญวาสนาท่านมีท่านจึงต้องหนีไปบวช อันนี้ก็เรื่องของเทวบุตรมาร คือบิดามารดานี่เปรียบเสมือนพรหมแต่ถ้าเป็นพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาร นะเทวบุตรมาร เทพบุตรอีกประเภทหนึ่งก็คือ สิ่งที่มา เป็นทิพย์ มากระทบใจเรา นะมาล่อมาหลอกเรา อย่างนางตัณหา นางราคะนางหรดี ก็เป็นเทพบุตรมาร มาล่อพระพุทธเจ้าคือเป็นลูกของพญาวสติมาร นะเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นั่นเอง นะมาล่อพระพุทธเจ้าหวังจะให้พระพุทธเจ้าคลาย จากความปรารถนาในความเป็นพระสัมมาเจ้า จึงพระเจ้าท่านไล่ไป อันนี้คือเรื่องของเทพบุตรมาร เราบรรดาบรรพชิตนักบวช บวชไปแล้วปฏิบัติไปเนี่ยจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ นะบางทีก็มาในเรื่องของแฝง อย่างที่พระเจ้าอู้ครั้งแรกเนี่ย ใจมันอาจจะบ่มี ที่มันแอบ มองที่ประตู ใจมันอาจจะบ่มีเฮาก็ไปใช่ตุ๊เจ้าหูปงามมาอย่างจะได้ <laughs> ใจมันจะมีอาจจะมีเทพบุตรมาร มาแฝงใจมันให้มันมาล่อ แต่มันการเฮาเท่านั้นนะ อันนี้ก็เรื่องของเทวบุตรมารเพราะนั้นถ้าเราเข้าใจคำว่ามารทั้งห้า นะสังขารมารอภิสังขารมารกิเลสมารเทวบุตรมารมัจจุมาร อภิสังขารมาร ขันธมาร ก็คือเรื่องของร่างกายของเรา อันประกอบด้วยธาตุขันธ์ นะเจ็บไข้ได้ป่วย นั่งภาวนาไปปวดเจ็บเมื่อย นะขี้เกียจขี้ค้าน อันนี้ก็คือเรื่องของขันธมาร นั้นถ้าเราจะมาเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้จักกับมารทั้ง5ประการและทำอย่างไร เราจะข้ามล่วงพ้นอำนาจของมารทั้ง5นี้ไปได้ นะถ้าเราสามารถผจญข้ามล่วงพ้นอำนาจของมารทั้ง5นี้ไปได้ถือว่าชนะละ อย่างน้อยเราได้เข้าสู่ความเป็นสมาธิ